และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับเครื่องบินพระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานทหารกองบิน 4 อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ มีผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ อธิบดีผู้พิพากษาภาค 6 ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 ผู้บังคับการกองบิน 4 รองผู้บังคับการกองบิน 4 และข้าราชการเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ในการนี้ทรงรับการถวายความเคารพจากทหารกองเกียรติยศแล้วทรงตรวจแถวทหารกองเกียรติยศแล้วประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดช่องแคหลวงพ่อพรหมอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์โดยมีราษฎรจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดใกล้เคียงไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ เวลา 18:30 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดช่องแคหลวงพ่อพรหมทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าป่าเพื่อนำปัจจัยไปทำนุบำรุงวัดซึ่งประชาชนชาวตาคลีเคารพเลื่อมใสเดิมชื่อวัดหัวเขาช่องแคสร้างขึ้นประมาณปี 2458 ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อปี 2476 ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธรูปปางมารวิชัยศิลปะสุโขทัยประธานอุโบสถทรงกราบแล้วเสด็จออกจากอุโบสถไปยังพระพลาพิธี ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธนวราชบพิตรทรงศีลทรงรับผ้าไตรจากเจ้าพนักงานสุภรัตน์แล้วทรงกล่าวคำถวายผ้าป่าพระครูนิวัฒน์ปัญญากรสมศักดิ์ปัญญาสิริเจ้าอาวาสวัดช่องแคพิจารณาผ้าป่าทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมถวายพระสงฆ์แล้วทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกเจ้าอาวาสวัดช่องแคถวายรูปหล่อหลวงพ่อพรหมเนื้อสำริดแหวนหลวงพ่อพรหมเนื้อทองคำและเหรียญหลวงพ่อพรหมเนื้อทองคำแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและถวายแหวนหลวงพ่อพรหมเนื้อทองคำแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประเพณีการทอดผ้าป่ามีมาแต่ครั้งพุทธกาล ขณะที่พระพุทธเจ้ามิได้ทรงอนุญาตให้พระภิกษุรับผ้าจีวรจากชาวบ้านทรงอนุญาตให้แสวงหาผ้าบางสุกุลคือผ้าที่เปื้อนฝุ่นหรือผ้าห่อศพตามป่าช้าเอามาซักฟอกทำความสะอาดทำเป็นสังฆาติจีวรหรือสบงนุ่งห่มต่อมาชาวบ้านปรารถนาจะบำเพ็ญกุศลให้ต้องตามพระพุทธานุญาตจึงจัดผ้าที่สมควรไปทอดทิ้งไว้ตามที่ต่างๆการถวายผ้าป่าเป็นกุศลที่ไม่เกี่ยวข้องกับวินัยของพระไม่มีกำหนดเวลาเหมือนกฐินสามารถถวายได้ตลอดเวลาส่วนใหญ่นิยมทอดผ้าป่าหลังจากออกพรรษาแล้ว
ทรงพระเจริญ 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 ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
เดี๋ยววันถ่ายรูปสิเดี๋ยววันถือกล้องให้หน่อยนะ เพราะเราไลฟ์สดอยู่เวลา
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ไม่ดึงค่ะไม่ดึงค่ะไม่ดึง
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญเพคะ
ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ พระเจริญเพคะทรงพระเจริญค่ะ ทรงพระเจริญ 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 ทรงพระเจริญ
ค่ะ
อันนี้ไปหนาที่บ้านค่ะไปหนา
ทรงพระเจริญ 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 ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ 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 ทรงพระเจริญ